พี่สิงห์พี่สิงห์ตื่นตื่นนี่มันตะวันสายโดเดจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน สิงห์ขยี้ตาตื่นขึ้นมา เฮ้ย อะไรกันว่าเนี่ยทำไมฉันกลับมาอยู่ที่นี่ พี่เป็นอะไรพี่บัวเมียของสิงห์รีบถามด้วยความเป็นห่วงบัวแกอยู่ที่นี่ได้ไงฉันกับแกเลิกกันไปนานแล้วไม่ใช่หรือ พี่พูดอะไรของพี่ฉันไม่เข้าใจ สิงห์นึกย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วลอตเตอรี่ไหมขัดลอตเตอรี่ไหมขัดแม่ค้าแม่ค้ามานี่หน่อยจ้ะ รับเลขอะไรดีจ๊ะดูได้เลยมีเก้าสามเก้าไหมมีจะมีจะพอดีเลยชุดห้าใบนี้ชุดสุดท้ายแล้ว ห้าใบเลยหรือใช่จ้ะเลขสวยนายเนี่ยได้เลขเด็ดจากไหนมาหรือพอดีผมฝันเมื่อคืน สิงห์นึกย้อนความฝันนั้นขึ้นมาไอ้สิงห์เสียงเรียกจากชายชุดขาว นายเป็นใครกัน ก็เทวดาที่คอยดูแลบ้านหลังนี้ไงเอ็งอยากถูกหวยไหมอยากสิงั้นข้าจะให้หวย จริงเหรอ จริงสิแต่ข้ามีข้อแม้หนึ่งข้อข้อแม้อะไร เมื่อเอ็งรวยแล้วห้ามย้ายออกไปอยู่ที่อื่นและห้ามบอกใครว่าเอ็งถูกหวยให้ใช้ชีวิตเป็นปกติได้ได้ข้ารับรองเทวดาเลยบอกเลขให้กับสิงห์ เช้าวันรุ่งขึ้นระหว่างเดินอยู่ในตลาด ก็มีคนมาขายหวยพอดีและมีเลขที่สิงห์อยากได้เลยซื้อมาหนึ่งชุดจำนวนห้าใบตกเย็นวันนั้นสิงห์นั่งลุ้นหวยอยู่หน้าจอทีวี เลขที่ออกห้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง พร้อมทั้งกระโดดโลดเต้นไปทั่วบ้านจนบัวออกมาจากห้องครัวเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น พี่สิงห์พี่สิงห์ โวยวายอะไรจ๊ะข้าถูกหวยแล้วโวยข้ารวยแล้ว พี่เราจะไม่ลำบากแล้วใช่ไหมบัวยิ้มออกมาด้วยความดีใจใครบอกล่ะ แกสิลำบากคนเดียวเถิดไม่ใช่ฉันแน่นอน พี่พูดอะไร ก็พูดให้เมียเก่าอย่างแกฟังไงเมียเก่าเราก็ใช่น่ะสิโว้ยข้ารวยแล้ว และคนที่จะมีความสุขกับข้าคือน้องส้มคนเดียวเท่านั้น สิงห์รีบเก็บข้าวของออกไปจากบ้านโดยไม่สนใจบัว มีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ยี่สิบ ปี เมื่อตอนอายุ ยี่สิบ สิงห์และบัวแต่งงานกันด้วยความรัก และอาศัยอยู่กินกันมา ยี่สิบ ปีทั้งสองไม่มีลูกบัวมีอาชีพขายข้าวแกงในตลาด ส่วนสิงห์มีอาชีพเข็นผักในตลาดซึ่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากบัว สิงห์นั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะชอบขี้เกียจทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วแต่อารมณ์บัวก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะลำพังขายข้าวแกงก็พออยู่ได้ไม่ลำบากเท่าไหร่ พี่สิงห์พี่อย่าทิ้งฉันไปนะเมียแก่อย่างเองหรือจะสู้อะไรน้องส้ม เมื่อสิงห์ขับรถออกไปจนลับตา บัวก็ได้แต่นั่งร้องให้น้องส้มน้องส้มพี่มาแล้วจัดพี่สิงห์ส้มคิดถึงพี่จังเลย มาเหนื่อยๆนั่งพักก่อนเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเย็นมาให้ ส้มสาววัย ยี่สิบห้า ปีมีอาชีพเป็นนักร้องห้องอาหารที่สิงห์ตามจีบอยู่นาน จนวันนี้ที่สิงห์โทรมาบอกว่าถูกหวยส้มเลยให้สิงห์ย้ายออกมาจากบ้านบัวทันที พี่จะต่อไปนี้บ้านหลังนี้คิดว่าเป็นบ้านพี่นะจะได้จะน้องส้มวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่เดินทางไปขึ้นเงิน และนำเงินใส่กระเป๋าใบใหญ่กลับบ้านมา พี่สิงห์ ฉันอยากได้บ้านหลังใหม่เอาใหญ่ๆเลยนะ พี่ว่าก็เป็นความคิดที่ดีบ้านสังกะสีหลังนี้เก่าจนพี่ไม่อยากนอนเลยใช่จะฉันเห็นด้วยทั้งคู่ใช้เงินจำนวนสิบล้านในการซื้อบ้านหรูท่ามกลางหมู่บ้านคนรวยพี่แก้วดูโน่นสิข้างบ้านเรามีคนมาซื้อบ้านหลังนี้แล้วเขาน่าจะรวยน่าดูนะ เพราะหลังนี้ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านงั้นเราไปทำความรู้จักเขากันดีกว่า ดีและแก้วสองคนผัวเมียที่มีอาชีพพยาบาลและทนายความเดินไปทักทายสิงห์และส้มที่กำลังให้คนขนเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอยู่ สวัสดีครับผมชื่อแก้วและมีผมดี เป็นเพื่อนบ้านพวกคุณครับ เมื่อส้มหันกลับมายังสองผัวเมียอ้าวส้ม พี่แก้วพี่รู้จักเขาหรือใช่ใช่ใช่จ้า ส้มเป็นญาติห่างๆของพี่จ้ะ อ้อ สวัสดีค่ะพี่แก้วพี่ดีน้องส้มน้องรู้จักสองคนนี้หรือคะ ใช่ค่ะ พี่แก้วเป็นญาติห่างๆของส้มค่ะ ส้มพูดพร้อมกับขยิบตาให้แก้วหลังจากการย้ายของเข้าบ้านในสิงห์ก็หลับไปด้วยความเพลีย ฝ่ายส้มก็กระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเจอแก้วรักแรกของส้มฝ่ายแก้วก็นอนไม่หลับเช่นกันทั้งสองเลยออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน พลันสายตาทั้งสองที่มองผ่านรั้วด้านข้างก็มองเห็นกันทั้งคู่เดินเข้ามาหากัน และลงเอยกันที่ห้องชั้นล่างของบ้านสิงห์ ฝ่ายสิงห์นั้นหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว เวลาผ่านไปยี่สิบวันแก้วและส้มแอบเจอกันทุกวัน จนเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาน้องส้มพี่ว่าไอ้สิงห์มันเป็นก้างขวางคอเรานะ พี่อยากให้น้องส้มมีพี่คนเดียวพี่จะเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า ก็พี่มีพี่ดีอยู่แล้วนี่ไม่เอาพี่หึงส้มอยากให้ส้มอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวพี่จะได้มาหาบ่อยๆไง แล้วพี่จะทำยังไงเพราะพี่สิงห์แกเป็นเจ้าของเงินไล่พี่สิงห์ไปแล้วฉันจะกินอะไรล่ะว่าแต่ตอนนี้มันเหลือเงินเท่าไหร่แล้วประมาณสิบห้าล้านจัดอย่างนั้นดีเลยมันถอนเงินมาเป็นเงินสดใช่ไหมใช่จ้ะ ถ้างั้นถ้ามันตายไปซักเงินนั่นก็เป็นของเราถ้าอย่างนั้น ถ้าพี่สิงห์ตายไปพี่ต้องเลิกกับพี่ดีนะ ได้ได้จัดแก้วตอบด้วยอาการลุกลี้ลุกลน ทั้งสองวางแผนกันวางยานอนหลับในน้ำดื่มเมื่อสิงห์หลับไปทั้งสองช่วยกันยกสิงห์แขวนคอแซงเป็นการฆ่าตัวตาย เมื่อสิงห์ใกล้สิ้นลมหายใจก็ปรากฏว่า บัวกำลังปลุกสิงห์เพื่อไปทำงานอยู่ที่บ้านพี่พูดว่าฉันเลิกกับพี่แล้วหรือไม่จะไม่จะ พอดีพี่ฝันร้ายนิดหน่อยเลยพูดอะไรแปลกๆว่าแต่รอยที่คอพี่ทำไมเหมือนคนโดนอะไรรัดเลยล่ะ สิงห์สะดุ้งกับคำพูดของบัวรีบเดินไปดูคอตัวเองที่หน้ากระจก พลันน้ำตาก็ไหลออกมาพี่เจ็บไหมเจ็บสิเจ็บที่พี่โง่และทำร้ายบัวไง พูดพร้อมกับดึงเมียเข้ามากอด บัวไม่เข้าใจสิ่งที่สิงห์กำลังทำแต่ก็เข้าใจว่าสิงห์น่าจะเพิ่งส่างเมา หลังจากสิงห์ออกไปทำงานเมื่อถึงตอนเลิกงานก็บอกบัวว่าไปธุระ ส้ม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 ใครมาเรียกหน้าบ้านออกไปดูสิพี่นาย เมื่อนายออกมาดูคุณเป็นใครแล้วมาหาใคร ผมชื่อสิงห์มาหาคนชื่อส้มส้มที่ไหนคุณจำผิดหรือเปล่าไม่ผิดแน่นอนผมอยู่ที่บ้านนี้มายี่สิบวันแล้ว ถ้าจะบ้าออกไปให้พ้นไปไปไปไกลๆใครหรอพี่คนบ้านน่ะ เมื่อกลับถึงบ้านสิงห์นั่งคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่งเป็นไปไม่ได้นางส้มมันจะไม่ได้อยู่ที่นั่นได้ไงแล้วฉันจะแก้แค้นมันยังไงสิงห์พร่ำคิดอยู่นาน ตกกลางคืนสิงห์สิงห์ ท่านท่านเทวดาท่านครับช่วยผมด้วยนางส้มกับชู้มันฆ่าผม มันเอาเงินผมไปหมดเลย สมน้ำหน้าเองไม่ตายก็บุญแล้ว นี่แหละนะที่เขาเรียกว่ากิ้งก่าได้ทองมีเงินแท้ๆกลับทิ้งคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แล้วไปหาคนที่จ้องจะเอาผลประโยชน์จากเรา ไอ้สิงเองลองนึกให้ดีว่าตอนเองไม่มีเงินใครยังอยู่กับเอง ฉะนั้นสิ่งที่มีค่าที่สุดคือคนที่อยู่ข้างเราแม้เราไม่มีอะไร เมื่อเรามี คนที่ควรมีความสุขที่สุดคือคนที่อยู่ข้างเราตลอดมาจำไว้ สิงห์สะดุ้งตื่นพร้อมน้ำตาพร้อมกับหันไปกอดมีรักแล้วหลับไป จบแล้ว